สวัสดีครับ ทุกท่านรู้ไหมครับ มิจฉาชีพเนี่ยชอบผู้เสียหายอย่างนี้มากที่สุดเลยนะครับ หรือจะเรียกว่าเหยื่อก็ได้ ทุกครั้งที่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงจากแชร์ลูกโซ่ หรือแม้กระทั่งเงินบุญก็ตามนะครับ มันจะมีผู้เสียหายเพศหนึ่งที่ไม่ยอมไปแจ้งความ แล้วก็ สาปแช่งนะครับสาปแช่งมั่ง เผาพริกกับเกลือไปวัดไปวาที่ไหน ขอสาปแช่งมันให้มันไม่เจริญให้มันมีอันเป็นไปนะครับมิจฉาชีพชอบเหยื่อพวกนี้ชอบมากๆนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่แตกนะหรือแม้กระทั่งเงินบุญก็ตามเนี่ยมันจะมีแม่ทีมหรือว่าคนที่เป็นบอสหัวสายเนี่ย เข้ามาอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยแล้วก็คอยบอกว่าแจ้งความไม่มีประโยชน์อะไรแจ้งความไม่ได้เงินคืนนะครับซึ่งผมจะบอกว่า ไอ้การแจ้งความเนี่ยเป็นการเรียกร้องสิทธิของเราที่เสียไปแล้ว มันจะมีขั้นตอนต้องเข้าใจนะครับกฎหมายมีขั้นตอนไม่ว่าคุณแจ้งความปุ๊บจะได้เงินคืนปั๊บ ใช่ไหมเจ้าหน้าที่เขาต้องอะไรครับดำเนินคดีแล้วก็ตามสืบทรัพย์ ที่เล่นแร่แปรธาตุไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ เรียกติดตามกลับคืนมาถึงตอนนั้นเนี่ยก็จะเอาทรัพย์เนี่ยมาแบ่งนะครับซึ่งมันอาจจะได้ไม่ครบแต่ว่า ก็จะได้คืนนะครับทีนี้คนที่ไม่ไปแจ้งความเนี่ย บางคนเนี่ยโอ้ยทั้งสาปทั้งแช่งทั้งด่านะครับ สุดท้ายพอเวลาเขาเอาทรัพย์มาคืนเนี่ย ตัวเองอาจจะงงเอ๊ะทำไมเรา ไม่ได้เงินคืนก็เพราะไม่ได้ไปแจ้งความนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมิจฉาชีพชอบบุคคลประเภทนี้มากเลยนะครับเพราะว่าคุณจะด่าเขา100 ครั้ง1,000 ครั้งหรือว่าเป็นล้านครั้งนะครับหรือจะสาปแช่งยังไงก็ตามเนี่ยมันไม่มีผลกระทบกับตัวเขา แต่ถ้าคุณแจ้งความแค่ครั้งเดียวมันจะมีผลกระทบกับตัวเขาทันทีนะครับมิจฉาชีพชอบคนประเภทนี้มาก เราจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีคดีอะไรเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการหลอกลวงอ่ะมันจะมีบุคคลกลุ่มหนึ่งแฝงเข้ามาและจะพูดทำนองนี้ว่าแจ้งความไม่ได้ประโยชน์อะไรติดตามทรัพย์คืนไม่ได้หรือได้ก็ไม่ครบนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนต้องใช้เวลานะครับ มิจฉาชีพชอบคนประเภทนี้มากเลยคนที่ไม่แจ้งความคนที่ด่าคนที่สาปแช่ง นะแล้วบางคนคิด ซะว่าซื้อถือหวย คิดซะว่าทำบุญนะครับอย่าเรียกว่าทำบุญ เพราะว่า พวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ ยิ่งเราปล่อยเอาไว้เขายิ่งไปหลอกคนอื่นต่อนะครับเขาชอบมากเลยนะครับสำหรับ คนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วไม่เข้าไปแจ้งความมิจฉาชีพชอบคนประเภทนี้มากนะครับสวัสดีครับ